มาถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการก่อติดหน้ากระดานนะก็ต้องบอกว่ามีหุ้น นะหลายๆตัวแบบโอ้โหขึ้นมาว่าตัวใหญ่ก็คึกนะตัวเล็กก็คักกันเลยทีเดียวนะเริ่มจากตัวแรกคือของเดลต้านะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งพันหก บาทนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด บาทคิดเป็น สองจุดแปดหก เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวที่สองนะครับทีม จี วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สิบ บาท สามสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น หนึ่งบาท สี่สิบ สตางค์คิดเป็น สิบห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวที่สอง เอ็กซ์ พี จี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งบาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์เพิ่มขึ้น สิบสอง สตางค์คิดเป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และสวิงตัวที่สี่นะครับ ที ซี เอ็ม ซี วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สอง บาทเพิ่มขึ้น สิบสี่ สตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดห้าสาม เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสี่หุ้นสวิงในวันนี้ถ้าเกิดแบบอยากเข้าไปเล่นเข้าไปลุยอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายสี่หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้